การศึกษามีบทบาทสำคัญ อันเป็นรากฐานการพัฒนาสังคมและมนุษย์ในยุคโลกไร้พรมแดน จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ที่เป็นเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในและต่างประเทศ เพื่อการพัฒนาสู่มาตรฐานสากล โครงการความร่วมมือด้านต่างๆ ระหว่างประเทศ เป็นกระบวนการทางการศึกษา ที่ส่งเสริมความร่วมมือทางปัญญา และก่อให้เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างประเทศพัฒนาจิตสำนึกในความเป็นชาติ ยอมรับในความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรม การแข่งขันทางวิชาการ นับเป็นกลวิธีหนึ่งที่สร้างแรงจูงใจ ให้นักเรียนพัฒนาศักยภาพของตนเองให้สูงขึ้น ดังนั้นการจัดเวทีแข่งขันทางวิชาการให้กับผู้เรียนนั้น จึงเป็นการเพิ่มทักษะชีวิตที่จำเป็นในยุคปัจจุบัน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีนโยบายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน องค์กรทางการศึกษาระดับนานาชาติ โดยได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกับหน่วยงานทางการศึกษา เพื่อความร่วมมือในการพัฒนาทางวิชาการ สำหรับคณิตศาสตร์ ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกับองค์กร หน่วยงานจัดการแข่งขันต่างๆ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้ ประเทศสมาชิกมีมติมอบให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันคณิตศาสตร์ระหว่างประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ จังหวัดเชียงใหม่ ระดับชั้นประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หน่วยงานจัดการแข่งขันต่างๆ ได้แก่ โปหลงก๊ก Primary Mathematics World Contest Elementary Mathematics International Contest International Mathematics and Science Olympiad for Primary School และ World Youth Mathematics Intercity Competition สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สนับสนุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้สู่สากล โดยใช้กระบวนการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ ที่เป็นเครื่องมือในการพัฒนาประสิทธิภาพการเรียนรู้ให้กับนักเรียน จัดโอกาสให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ เทคโนโลยี วัฒนธรรม และสร้างแรงขับเคลื่อนให้เกิดการตื่นตัว เพื่อยกระดับความสามารถของนักเรียนให้สูงขึ้น ในขณะเดียวกันได้ทำการศึกษาแลกเปลี่ยนแนวทางในการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน จากสมาชิกประเทศนานาชาติ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาส่งเสริมความสามารถของนักเรียน ให้ก้าวขึ้นสู่มาตรฐานสากล โดยการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันคณิตศาสตร์ระหว่างประเทศ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความเห็นชอบการจัดแข่งขันดังกล่าว และกำหนดชื่องานว่า The International Mathematics Competition สองพันแปด วัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขัน หนึ่ง เพื่อจัดโอกาสให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพิ่มพูนประสบการณ์ และได้แสดงความสามารถด้านคณิตศาสตร์สู่เวทีนานาชาติ สอง เพื่อสร้างแรงจูงใจนักเรียน ครูผู้สอน ในการพัฒนาการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ และพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง สาม เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือพัฒนาทางวิชาการด้านคณิตศาสตร์ระดับนานาชาติ สี่ เพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์สู่มาตรฐานสากล ห้า เพื่อกระชับความสัมพันธ์ที่ดี และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับประเทศเครือข่ายสมาชิกนานาชาติ กิจกรรมของการแข่งขันมีดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนจากทุกประเทศ มีการแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา ประเภทบุคคลและประเภททีม และการแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษา ประเภทบุคคลและประเภททีม เปิดเวทีแข่งขันคู่ขนาน ให้นักเรียนได้รับรางวัลตัวแทนรอบระดับภูมิภาคจากทุกสังกัด สอง กิจกรรมการประชุมสัมมนาทางวิชาการ สำหรับผู้นำทีมนักเรียน ผู้ควบคุมดูแลนักเรียนจากทุกประเทศ และครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้สนใจ สาม กิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และศึกษาแหล่งเรียนรู้เชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเทศที่นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน เตรียมจัดนิทรรศการแนะนำประเทศ และเตรียมการแสดงทางวัฒนธรรมประจำชาติ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละประเทศ จัดกิจกรรมทัศนศึกษาเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมในจังหวัดเชียงใหม่ ประเทศไทย ให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกคน เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรม และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศ คุณสมบัติของนักเรียนผู้เข้าร่วมการแข่งขัน การแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา นักเรียนผู้เข้าร่วมแข่งขัน ต้องกำลังศึกษาอยู่ระดับประถมศึกษา และมีอายุไม่เกิน สิบสอง ปี นับถึงวันแข่งขัน เกิดตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นไป การแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนผู้เข้าร่วมแข่งขัน ต้องกำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมีอายุไม่เกิน สิบหก ปี นับถึงวันแข่งขัน เกิดตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นไป ประเทศที่เข้าการแข่งขันจำนวน ยี่สิบห้า ประเทศมีดังนี้ ออสเตรเลีย บังกลาเทศ บรูไน ดารุสลาม บัลแกเรีย แคนาดา China Cyprus Georgia Germany ฮ่องกง อินเดีย อินโดนีเซีย อิหร่าน Korea มาดากัสการ์ มาเลเซีย เม็กซิโก เนเธอร์แลนด์ ไนจีเรีย ฟิลิปปินส์ รวันดา สิงคโปร์ เซาท์แอฟริกา ไต้หวัน และไทยแลนด์ การส่งทีมเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันแต่ละประเทศสามารถส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในแต่ละช่วงชั้นดังนี้ การแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา ส่งเข้าร่วมการแข่งขันได้ไม่เกิน สี่ ทีม ทีมละ หก คน ในแต่ละทีมประกอบด้วยนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน สี่ คน ผู้นำทีมนักเรียน หนึ่ง คน ผู้ควบคุมทีมนักเรียน หนึ่ง คน รวมประเทศละไม่เกิน ยี่สิบสี่ คน รางวัลการแข่งขัน การแข่งขันแต่ละช่วงชั้น คณิตศาสตร์ประถมศึกษาและมัธยมศึกษา แบ่งรางวัลเป็น สาม ประเภทคือ รางวัลประเภทบุคคล ประกอบด้วยเหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง รางวัลประเภททีม ประกอบด้วยรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรองชนะเลิศอันดับสอง รางวัลประเภทคะแนนรวมสูงสุด ประกอบด้วยรางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง และรางวัลชมเชย รางวัลมิตรภาพ หรือ Culture Award ด้านมนุษยสัมพันธ์ยอดเยี่ยม ด้านชุดประจำชาติ และการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่งดงามและสร้างสรรค์ นักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันได้รับเกียรติบัตรทุกคน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มอบหมายให้จังหวัดเชียงใหม่ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันคณิตศาสตร์ ณ โรงแรมเชียงใหม่ภูคำ และจัดทำแบบทดสอบคณิตศาสตร์ ณ โรงแรมเชียงใหม่ออคิด อำเภอเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการประเทศไทย สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ